สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls นี้เราจะมาตีกิลด์ครึ่งหลังกัน โดยในสัปดาห์นี้เนาะก็จะเป็นสังหารควินซี่แล้วก็สตาร์ลิเตอร์ได้ damage เพิ่ม 5 เท่า ระวังติดอ่อนแรงแล้วก็การโจมตีสีแดงหรือว่าตัวละครที่สามารถตีทะลุเกราะสีแดงได้เนี่ยก็จะโดนหั่น damage เหลือ1ใน2เนาะแล้วก็การโจมตีสีฟ้าจะได้ damage เพิ่ม 2 เท่า ถ้าไม่ตายจะโดนหั่น damage เหมือนกันเหลือ1ใน2เดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันก่อนละกันเนาะ สำหรับตัวละครเนาะที่เป็นสังหารควินซี่แล้วก็สตาร์ลิเตอร์ในตอนนี้เนาะที่เป็นสีฟ้าเนี่ยจะมีแค่นี้เลย ซึ่งบอกเลยว่ามีน้อยมาก แล้วก็ตัวละครเนี่ยมันเป็นสาย skill เกือบทั้งหมดเลยก็ว่าได้เนาะเพราะว่าตัวละครที่ไม่ใช่สาย skill เนี่ยจะมีแค่ริลูกะร่างนี้เท่านั้นเลย นอกนั้นเนี่ยจะเป็นสาย skill ทั้งหมดเนาะ ตัว main เนี่ยจริงๆก็ตอนนี้ถ้าแรงที่สุดเลยก็คือฮิซึกายะฮาโลวีนเนาะก็เป็นตัวที่แรงที่สุดแล้วในตอนนี้ ถ้าตัว main รองลงมาที่พอจะใช้ไหวก็จะมีเบลโก้เนาะที่พอแบบ ถ้าเกิดอาจจะมีคัมภีร์ต่อคัมภีร์มันก็ยังพอไหวแต่จะจบไหมเนี่ยก็อาจจะไม่ได้จบขนาดนั้นเพราะว่าตัว sup เนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีด้วยเนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ อาจจะเอามาเป็น main พอได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ดีนะก็คือโยรุอิจิเนาะคริสต์มาสเพราะว่าโยรุอิจิคริสต์มาสเนี่ยเขา ถ้าสองเขาจะเป็น super buff เนาะ แต่ว่ามันก็เป็นข้อเสียคือเขาเนี่ย ถ้าสองมันก็จะรี skill ค่อนข้างนานหน่อย แต่ว่าก็ไม่ได้แนะนำมากเนาะถ้ามีตัวอื่นๆที่จะเอามาเป็น main ได้มากกว่าเนี่ยเพราะว่า ตัวโยโรอิจิเนี่ยเหมาะค่อนข้างเหมาะไปเป็น sup มากกว่าเอามาเป็น main เนาะเล่นเองมันเสียเวลาไปหน่อย ตัว main เนี่ยจริงๆมีน้อยมากๆเนาะหลักๆก็ต้องใช้ฮิซึกายะฮาโลวีนไม่ก็เบลโก้เนาะ ลูเคียเนี่ยถ้าเกิดคัมภีร์เยอะก็อาจจะยังพอเอามาไหวเนาะหรืออาจจะเป็นอุคิทาเกะ อุคิทาเกะเนี่ยคือเขาก็เป็นตัวที่มีอาบิตีกิวนะเพียงแต่ว่า gameplay เขาไม่ได้ดีมากสักเท่าไหร่มันก็เลยอาจจะทำให้รู้สึกว่า มันก็ไม่ได้แรงมากขนาดนั้นเนาะ ถ้าคัมภีร์ไม่เยอะพอเนี่ย ในส่วนของตัว sup เนาะตัว sup ตัวแรกที่แนะนำก็จะเป็น โยรุอิจิเนี่ยแหละโยรุอิจิเนี่ยถึงเขาจะเป็นสาย skill เนาะแต่ว่าท่าสองเขามี super buff อยู่แต่น่าเสียดายอย่างเดียวก็คือเขาเนี่ยท่าสองเขาเป็น super buff กับฮิวเลือดเนาะมันถ้าเป็นโล่ให้เนี่ยเราว่าจะค่อนข้างดูดีกว่านี้พอเป็นฮิวเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีมากสักเท่าไหร่โล่น่าจะดีกว่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนาะสายตีปกติตัวเดียวในตอนนี้เลยก็คือริลูกะที่ก็เอามาเป็น sup ได้ในระดับหนึ่งเลยเนาะ แต่ว่าข้อเสียก็คือเขากันไม่ตรงบ่อ รู้สึกโยรุอิจิก็จะไม่ได้กันเนาะโยรุอิจิกับริลูกะเนี่ย จะเอามาเป็น sup เนี่ยจะลำบากตรงที่ว่าตัวเขาไม่ได้กันบ่อก็เลยอาจจะค่อนข้างเอามาใช้ได้ลำบากหน่อย หรือถ้าเกิดเราต้องการตัว buff ไปเลยเนาะเราไม่มีโยรุอิจิหรือเราอาจจะแบบโยรุอิจิมันสาย skill มันไม่ค่อยน่าไหวเราก็อาจจะหาตัวละครอื่นๆเป็น buff ไปเลย อย่างเช่น อย่างเช่นเนาะ ก็อาจจะแบบเอาตัวละครอย่างฮิเมเมด หรือว่าจะเป็นอย่างแบบไอเซน พันปีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เอามา buff เป็นหลัก กิริโกะอะไรเงี้ยคือเอามาใช้เป็น buff อย่างเดียวก็ได้นะต่อให้เขาจะตีสีแดงหรือสีฟ้าก็ตามเนี่ยก็เอามาถ้าเกิดเราคิดว่าตัว main เราโอเคแล้วเราก็อาจจะหาแต่แบบ buff มาเฉยๆก็ได้อาจจะแบบไม่ต้องไปโฟกัสว่าตัวที่เราเอามา sup เนี่ยเขาจะทำช่วยเราทำ damage ได้ไหมอะไรเงี้ยเนาะไม่จำเป็นก็ได้ แต่จริงๆ week เนี้ยมันยังค่อนข้างยากอยู่ถ้าเกิดเราไม่ได้มีตัวแบบถ้าไม่ใช่ตัวตรงโบนัสอ่ะมันจะโอกาสจบเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวเราไปตีกิลกัน เดี๋ยวเราขอดูประวัติเดิมเราก่อน เดิมเนี่ยเราจำไม่ได้ด้วยนะว่าเราตีจบหรือเปล่าแต่ว่า น่าจะฉิวเฉียดอยู่ถ้าจบอะนะ ก็เราแน่นอนเนาะเราก็ได้ฮิซึกายะมาเราก็ใช้ฮิซึกายะเนี่ยแหละเราก็เป็นลูกบอลกะโหลกผ้าคาดแล้วก็เป็นถ้วยบดชาไปเนาะ ลิงก์เนี่ยเราใส่เป็นอุโนฮานะเนาะเพิ่ม damage skill ลด cooldown อิจิโกะควินซี่ลดร่างเก่าเนาะก็จะเป็นลด cooldown 14แล้วก็เพิ่ม damage skill 16แล้วก็จะเป็นแชทหอคอยก็เมื่อเลือดเต็มเพิ่ม damage ทั้งหมด25กับรี skill 12แล้วก็โบนัสเนี่ยจะเลือกเป็นเลือดเต็มกับอีกอย่างหนึ่ง เราเลือกเป็น critical เนาะเนื่องจากมีคนบอกว่า critical มันดีกว่าถ้าเราจะเลือก SP ถ้าเรามีแค่คัมภีร์เดียวเนาะ ให้เลือกเป็น critical ดีกว่าเราก็เลยไปเลือกเป็นคีมาเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราตัว sup เนี่ยเราก็จะใช้เป็นโยรุไปก่อน เดี๋ยวค่อยดูว่าถ้าเกิดโยรุมันไม่ไหวเราอาจจะเปลี่ยนตัว buff ตัวอื่นมาแทนเพราะว่าโยรุมันเป็นสาย skill เนาะ ก็เราก็ใส่เป็นผ้าคาดเพิ่มคุณสมบัติผู้สังหารลูกบอลกระโหลกก็ถ้วยบทชาลิงก็จะคล้ายๆกับตัว main เราเนาะ ก็จะเป็นในเรื่องของรี skill กับพวกเพิ่ม damage skill เป็นหลักแล้วก็จะมีเรื่องของการอ่อนแรงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนาะเพราะว่าโยรุเขาไม่กัน เขาเป็นตัวแบบว่า กันไม่ตรงบ่อเนาะโบนัสเนี่ยเราก็จะเริ่มมาเป็นในเรื่องของการอ่อนแรง55เนาะบวกกับตัวลิงก์ที่เราใส่เข้าไปแชทเมื่อกี้ ส่วนโบนัสเนี่ยอันนี้เรายังไม่ได้แก้เนาะไม่เป็นไรใส่ไปก่อนก็จะเป็นในเรื่องของถ้าเกิดมอนติดน้ำแข็งเพิ่ม damage ทั้งหมด 20% เนาะถ้าเกิดไม่ผ่านเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยน แล้วก็ตัวสุดท้ายเนาะลิลูกะ เนี่ยเราจะใส่เป็น กระต่ายทองกระต่ายปกติแล้วก็เหยียดล้อฮัลโลไปเนาะ ลิงก์เนี่ยเราจะเน้นไปที่เพิ่ม damage การโจมตีปกติเนาะ30 30แล้วก็เคียวราคุเนี่ยเราใส่มาในเรื่องของการอ่อนแรงด้วยเนาะ55แล้วก็เพิ่ม damage โจมตีปกติได้ด้วย20ลิลูกะเนี่ยเรา 5/5 เนาะเพียงแต่ว่ายังเป็นข้างหลังเนี่ยมันเลยเป็น critical 3ดาวเนาะไม่ใช่ ATK ถ้าเป็น ATK น่าจะดีกว่านี้ แล้วก็โบนัสเนาะก็แน่นอนว่าเราเลือกมาเป็นอ่อนแรง55บวกกับลิงก์เข้าไปก็จะกันได้พอดีแล้วก็โบนัสอีกอย่างหนึ่งก็จะเลือกมาเหมือนกันเนาะก็จะเป็นติดน้ำแข็งเพิ่ม damage ทั้งหมด 20% แต่เดี๋ยวลองตีดูก่อนถ้าไม่ work หรือแบบ มันขาดอีกนิดๆหน่อยๆก็อาจจะไปเปลี่ยนโบนัสอาจจะเป็นแบบใส่เป็น ATK ไปเนาะสำหรับริลูกะ เดี๋ยวเราลองดูก่อนแล้วกันนะรอบแรกมีตั๋ว5ใบ ใช้ไปก่อน เพราะเราก็จำไม่ได้ด้วยว่า ครั้งก่อนเราผ่านหรือเปล่า อันนี้เราจำไม่ได้จริง ปล่อยอยู่5-2ก็ไม่ถึง ดีมากเรา 5-2ไม่โดนบอลเลยมัน จะจบไปเนี่ย เอาแล้ว เนี่ยโอ้โหโอ้โอ้ ไม่รอดแล้วล่ะรอบเนี้ย5-2อิตาลียะมันเนี่ยมัน โดนมอนไม่ได้อ่ะ โดนมอนแล้วมัน คือมอนมันถ้าเกิดมอนมันไม่ได้โดนด้วยเนี่ยมันสวนเรา โดนเลยเลือดลด แล้วโยรุเราก็ bye bye เรียบร้อยนะไม่มีโล่ไม่มีอะไรเรียบร้อย ฮิซึกายะเนี่ยจริงๆมันก็ ลำบากนะท่าสองเนี่ยเรามองว่าท่าสองแบบนี้สำหรับเรายังไงเราว่ามันก็ไม่ดีอ่ะ อันนี้ตาย ไม่ตายก็หมดเวลาอยู่ดี เดี๋ยวเราคงต้องไปแก้จริงๆแล้วแหละสำหรับริลูกะ เดี๋ยวโยโรอิจิดูก่อนว่าจะเปลี่ยนตัวไหม เราไปแก้โบนัสริลูกะมาเนาะเป็น ATK 200 มา แล้วก็โยรุเดี๋ยวเราคิดว่าเราน่าจะเปลี่ยนเป็นลิงก์ตายเกิดเข้าไปด้วย สักอันหนึ่ง เผื่อ เพราะว่าอย่างน้อยเขาก็ตื่นมาบัฟให้เราได้ อยู่ในวาลิงตายเกิดเรา อีจิโกอยู่ไหน ทำไมอยู่ไกลจัง แทนใครดีอ่ะ ค่าพลังต่างกันมาก ไม่เป็นไรใส่แทน เราใส่อิจิโกะแทนไปแล้วก่อนแล้วกันเนาะอย่างน้อยตายเกิดหนึ่งครั้งน่าจะช่วยได้อยู่มั้ง อ่ะเดี๋ยวลองรอบสองดูป่ะ เราไม่ชอบท่าสองอิซึกายะสำหรับเรารู้สึกว่ามันเป็นท่าที่แบบใช้ลำบากเนี่ยดูดิมันไม่ถึงมอนนะพอเราไปปล่อยอย่างเงี้ย ใช้ยาก ไม่ค่อยได้ใช้ด้วยหรอมั้งเลยไม่ค่อยชิน คือถ้าเขาปล่อยโดนอ่ะมันแรงนะมันแบบมันโดน damage แบบแหลกอ่ะเรา ไม่รอดอีกแล้ว เดี๋ยวเราขอรีหน่อยละกัน ไม่ได้ใช้ฮิซึกายะนานแล้ว มันใช้ไม่ค่อยถนัดเลย skill แบบนี้ มาลองดู ไม่ได้เดี๋ยววันอื่นก็ มี เราน่าจะปล่อยท่า3ไปก่อน อย่างนี้น่าจะดีกว่า เมื่อกี้ปล่อยผิดไปตั้งนาน เอาแล้ว ปล่อยไปก่อนแล้วกัน ถ้าสองเขาอะถ้ามันโดนมันแรงนะแต่แบบมันต้องใช้จังหวะที่ดีจริงๆอะไม่งั้น มันลำบากจริงๆอะ คือถ้ามีมอนอยู่ข้างหลังเราแล้วมันมาตีมันมาทุบหลังเราก็คือแบบเปล่าประโยชน์มากถ้าสอง แต่ถ้าเราได้ใช้แบบเต็มๆกับบอสอะมันดีแบบดีเลยอะ เนี่ยอะเดี๋ยวเดียวๆกับบอสเนี่ยเราว่าไหว น่าจะจบได้อยู่ โอเค จบอยู่จบอยู่
終わりだ。
มันน่าจะได้ประมาณนี้แหละเพราะว่า ถ้าสองมันรี skill ค่อนข้างนานด้วยนะรู้สึก เราตีแค่นี้แล้วกันเนาะเพราะว่าเราคงไม่สามารถทำเวลาได้มากกว่านี้ยกเว้นว่าเราอาจจะเปลี่ยนตัว buff หรืออะไรยังไงแต่ว่าเราคิดว่าเราใช้ประมาณนี้แล้วกัน เหลือประมาณ6วิลำบากจัด ก็ต้องรอดูเนาะว่าหลังจากนี้เขาจะมีออกตัวตีกิวมาเพิ่มเติมมากน้อยแค่ไหนเนาะ โอเคก็สำหรับตีกิวในครั้งนี้เนาะก็ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากคอมเมนต์เนาะพูดคุยกันเข้ามาได้วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละบาย